นกยางค่ะทุกคนค่ะ เขามาหาหนอน มาหาไส้เดือนอยู่ค่ะ นี่ป้าชลนั้นถ่ายผ่านหน้าต่างค่ะ เปิดไม่ได้ ถ้าเปิดออกไปก็คือว่า เขาจะบินทันที นี่ป้าชลก็แหลงยองๆ เอานี่ค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นธรรมชาติ เขาหยุดนิ่งงั้นเขาเงี่ยหูฟังเลยค่ะ ถ้ามีอะไรผิดปกติก็จะบินทันที ซึ่งที่ได้ยินเสียงไก่นั่นคือไก่เถื่อนหรือไก่ป่านี่เลยค่ะทุกคนค่ะ บ้านป้าชลมันแปลกตรงนี้ ขนาดว่าไม่ถึงกับป่าแรง แต่ว่ายังมีไก่เถื่อนอยู่เลยทุกคนแลตา นี่ถ่ายผ่านกระจกหน้าต่างนะคะ ถึงป้าชลก็ไม่ได้เช็ด <laughs> ก็เงี่ยหูฟังว่ามีอะไรผิดปกติไหม นกยางนี่ตัวก็ขาวปรี๊ดนะคะ แต่ว่าที่ขาเขานั้น ที่แข้งเขานั้นสีดำ ปากเขาก็สีดำ ปากก็ยาวๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ยืนทำความสะอาดขนอยู่ค่ะ หรือว่าไสขน อ๋อ นกคูก็บินมาอีกตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็แล่นดิ่งลงไปห่างๆ กัน ก็ทำท่าเริ่มสงสัยแล้วว่ามีคนมาแอบแลเขาค่ะ ก็เดินไปแล้วค่ะ อ๋อ ก็คงเห็นพวกแมลง พวกอะไรสักอย่างนึงค่ะ ก็แคบ ป้าชลอยากถ่ายให้แลเลย แต่ว่ามันสุดขอบหน้าต่างแล้ว